สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ สามสิบ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิวพิณไฟฟ้าสามสายไม้ขนุนทอง สำหรับตัวนี้นะครับเป็นงาน spare ยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ ทักเข้ามาสอบถามได้หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มาเบิ่งสเปคกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับ หัวนาคถอดได้นะครับ หัวนาคถอดได้นะครับ แป้น fingerboard จะเป็นไม้พยุงดำตับควายนะครับ ไม้พยุงดำตับควายนะครับ การเจาะใส่อุปกรณ์นะครับเจาะแบบเข้ารูปนะครับสวยงามนะครับไม่มีการแต่งขา contact ใดๆนะครับคือสวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับแบบเข้ารูป นะครับไม่ได้เจาะกว้างเกินไปนะครับ มาเบิ่ง face นะครับ face ออกโค้งๆนะครับ face ออกโค้งๆนะครับสไตล์กีตาร์ Fender นะครับ สำหรับ action ความสูงต่ำของสายนะครับผมว่าต่ำกว่ากีตาร์อีกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับบอกเลยว่านะครับท่านที่ได้ไปนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ รับรองว่าเล่นบ่อยากว่างเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่แห้งสนิทนะครับผมสะสมมาสองปีแล้วนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เรื่องคอบิดคอโกงนี่ตัดปัญหาไปเลยนะครับรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเพ้นลายนะครับ ธรรมชาตินะครับแบบดุดันนะครับ เหมือนกับว่าแต้มแต่งลวดลายให้มันสีสันดุดันนะครับแล้วก็คาดลายด้วยไม้พยุง สวยงามโดดเด่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ การต่อ การประกบคอไม้นะครับ เข้ารูป แนบสนิทนะครับ แนบสนิทกลมกลืนนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับไม่มี ให้เห็นน็อตใดๆนะครับ ให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ สำหรับงานขายของผมนะครับ ผมจะเน้นทุกสัดส่วนนะครับทำคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ฝึกใหม่นะครับหรือว่ามืออาชีพนะครับอยากจะเอาไปเล่นประกวดบนเวทีนะครับน้ำหนักเบาๆนะครับจะเฮ็ดให้การเล่นไหลลื่นนะครับไม่สะดุดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นตัวที่สองนะครับสำหรับรุ่นที่คาดลายแบบนี้นะครับแบบดุดันนะครับ สำหรับในคลิปนะครับอาจจะมอง ซีดๆนะครับแต่ว่าตัวจริงนะครับ จะเงาเข้มนะครับ เงาเข้มสีสันสวยงามนะครับตัวจริงนะครับ ในคลิปแสงเยอะนะครับแสงหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ไม้มองเป็นซีดๆนะครับ สำหรับ saddle นะครับหัวน็อตจะเสมอกันนะครับเสมอกันนะครับไม่ไม่โผล่ให้เสียดสีกับมือนะครับเวลาเล่น โอเคครับ ที่นี่ผมจะให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ <coughs> สำหรับเสียงนะครับจะ เสียบผ่านหน้าตู้แอมโดยตรงนะครับ จะไม่มี การใช้เอฟเฟกต์ใช้ Echo นะครับ คือเป็นเสียงจากพิณโดยตรงนะครับ อัดหน้าตู้แอมนะครับ อัดคลิปหน้าตู้แอมนะครับ ได้เสียงออกมา แบบธรรมชาตินะครับ <coughs> ขออนุญาตเปิดตู้แอมนะครับ โอเคครับ เสียง G ไม่มีเลยนะครับ ผ่านไปนะครับกับรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ ขออนุญาตปิดตู้แอมนะครับ เสียงหนานะครับ นุ่มนวลนะครับ เสียงพุ่งกล่องกังวานเลยนะครับ สำหรับภาคไฟฟ้านะครับ ตอบโจทย์การเล่นนะครับ ตอบโจทย์การเล่นทุก สไตล์นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นลายธรรมชาตินะครับ ดุดันครับ ตัวจริงจะสวยโดดเด่นเลยนะครับ น้ำหนักเบาสบายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ